ตาให้ครบให้ท่านได้เคาะศีรษะให้ได้ครบเก้าครั้งนะครับพอหลวงตาท่านบอกว่าบุญมาถึงต้องรีบมาเอาเอาให้มากๆ <laughs> บางคนคิดอยากจะเอามากเอาโมไซค์มาเลยนะครับรับบุญรับบุญวนไปวนมา บอกเอ้า อาจารย์โกศลทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเอาก็หลวงตาบอกให้เอาบุญเยอะๆนี่เออเขาก็ซื้อ นะครับบางคนก็เอารถยนต์นะครับมีที่หนึ่งมีปิกอัพนะครับ เลยวิ่งมาจอดตัดหน้าเขาไปจอดลงมารับบุญเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ พวกเราก็บอกวิ่งสวนไปละมาอีกละมาอีกละ คนนั้นรู้สึกว่าจะเจ็ดครั้งนะครับไม่รู้เคล็ดยังไงเขาจะเจ็ดครั้งให้หลวงตาได้เคาะศีรษะให้เจ็ดครั้งก็เลยมานะครับ เอาเชิญเลยนะครับท่านใดที่ใส่บาตรหลวงตาเสร็จนะครับ มารับพรจากหลวงตาโอกาสอย่างนี้ไม่มีนะครับไม่ทราบว่าอีกกี่ปี หรือว่าชาตินี้ว่าหลวงตาจะได้จาริกธุดงค์มาที่นี่ไหมเราก็ได้แต่ยกมือ ภาวนาสาธุสาธุเห็นหลวงตา สิ่งหนึ่งที่อยากจะทีมงานเราประสานอยู่นะครับเชิญเลย นะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ ยกเก้าอี้เข้ามาเลยก็ได้นะครับด้านหลังนะครับท่านใดเสร็จแล้วก็ต่อด้านหลังเลยนะครับมารับพรจากหลวงตา ในช่วงเช้านะครับเดี๋ยว เรา ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับวันนี้นะครับ พี่น้อง